เท่าที่พูดมาตอนนี้ ต้องการเน้นความ2ประการ คือ 1. ปัญญาวิมุตติใช้ในกรณีเดียว คือหมายถึงความหลุดพ้นที่เด็ดขาดแน่นอน จะมาคู่กับเจโตวิมุตติอย่างนี้เสมอ ส่วนเจโตวิมุตติอาจใช้ในกรณีอื่นด้วย ดังนั้น ถ้าหมายถึงความหลุดพ้นเด็ดขาดขั้นมรรคผลตั้งแต่โสดาปัตติผลขึ้นไป เจโตวิมุตติจะต้องมาด้วยกันกับปัญญาวิมุตติอย่างข้างต้นนี้ หรือมิฉะนั้น ก็ต้องมีคำวิเศษกำกับไว้ด้วยอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับระบุให้ชัดว่าเป็นขั้นสุดท้ายเด็ดขาด เช่น อกุปปาที่แปลว่าไม่กำเริบ อสมยะที่แปลว่ามิใช่ชั่วครั้งชั่วคราวเป็นต้น ดังจะได้กล่าวต่อไป แต่ถ้าเจโตวิมุตติมาคำเดียวตามลำพัง หรือมีคำอย่างอื่นกำกับ ย่อมไม่ใช่เจโตวิมุตติขั้นสุดท้ายที่เด็ดขาดสมบูรณ์ ความที่ต้องการเน้นประการที่สอง เมื่อกล่าวถึงบุคคลผู้บรรลุอรหัตผล โดยแบ่งเป็นปัญญาวิมุตติกับอุปโตภาควิมุตตินั้น พึงเข้าใจว่า ปัญญาวิมุตติ ซึ่งดูเสมือนจะให้แปลว่าผู้ได้ปัญญาวิมุตติอย่างเดียวนั้น อันที่จริงย่อมได้เจโตวิมุตติด้วย เพราะการได้ปัญญาวิมุตติส่อความคุมถึงอยู่แล้วว่าต้องได้เจโตวิมุตติด้วย เป็นแต่หมายถึงเจโตวิมุตติแบบที่อาศัยสมาธิเพียงเท่าที่จำเป็น ซึ่งจะต้องมีเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก่อนที่จะได้ปัญญาวิมุตติ จึงไม่ต้องระบุให้เด่นชัดออกมา เหมือนกับพูดว่าผู้เจริญวิปัสสนาอย่างเดียว แต่ความจริงก็คือต้องอาศัยสมถะเพื่อใช้สมาธิเท่าที่จำเป็นด้วยนั่นเอง ส่วนอุปโตภาควิมุตติที่แปลว่าผู้หลุดพ้นทั้งสองส่วน ก็เสมือนย้ำให้แปลว่าผู้ได้ทั้งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ เหตุที่ย้ำก็คือว่า ในกรณีนี้ เน้นคำว่าเจโตวิมุตติให้เด่นชัดออกมา เพราะเจโตวิมุตติที่เน้นในกรณีนี้ ไม่หมายถึงเพียงเจโตวิมุตติอย่างที่จำเป็นต้องมีเป็นธรรมดาอยู่แล้วในขณะที่ได้ปัญญาวิมุตติ แต่หมายถึงเจโตวิมุตติในความหมายที่เป็นพิเศษออกไป คือวิโมกข์หรือฌานสมาบัติดังได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ย้อนกลับไปหาต้นศัพท์ คือคำว่าวิมุตติอีก วิมุตติวอแหวนสระอิมอม้าสระอุตอเต่าตอเต่าสระอิ ที่ใช้ตามความหมายอย่างกว้างหรืออย่างหลวมๆมีมากนัยยะหลายระดับ สำหรับระดับที่ยังไม่ใช่ขั้นสูงสุด ส่วนมากท่านใช้คำว่าเจโตวิมุตติแทน เพราะเจโตวิมุตติ บ่งอยู่ในตัวแล้วว่ายังไม่ใช่วิมุตติขั้นสมบูรณ์เด็ดขาด และตามปกติ วิมุตติในระดับต่ำลงมา ก็มักเป็นเรื่องของการหลุดพ้นด้วยกำลังจิตหรือกำลังสมาธิทั้งนั้น นอกจากคำว่าเจโตวิมุตติแล้ว คัมภีร์ชั้นรองลงมา บางคัมภีร์นิยมใช้คำว่าวิโมกข์แทน ในที่นี้จะงดใช้คำว่าวิโมกข์ โดยถือตามคัมภีร์ชั้นต้น ซึ่งนิยมใช้วิโมกข์เฉพาะในความหมายที่อธิบายมาแล้วในบทที่ 7 ข้างต้น แต่ไม่ว่าจะใช้คำว่าวิมุตติหรือเจโตวิมุตติหรือวิโมกข์ก็ตาม ท่านมักใส่คำวิเศษลงกำกับไว้ด้วย เพื่อจำกัดความหมายให้อยู่ในขอบเขตที่ต้องการ เช่น สามายิกะวิมุตติ สามายิกะเจโตวิมุตติ สามายิกะวิโมกข์ อัปปมัญญาเจโตวิมุตติ สันตเจโตวิมุตติ เป็นต้น สามายิกะแปลว่า อันมีในสมัย อัปปมัญญาแปลว่า ไม่จำกัดขอบเขต ไม่มีประมาณ สันตะ แปลว่า สงบ ประณีต ละเอียด เมื่อใส่คำวิเศษกำกับ ทำให้ความหมายจำกัดอยู่ในระดับต่ำๆได้แล้ว การใช้คำวิเศษที่ตรงข้ามกับระดับต่ำเหล่านั้นกำกับลงไป ก็เท่ากับทำให้กลับมีความหมายเป็นวิมุตติในระดับสูงสุด หรือขั้นมรรคผลที่เด็ดขาดนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ การจำกัดความหมายโดยใช้คำวิเศษกำกับ จึงกลายเป็นวิธีที่ท่านนิยมใช้ ทั้งสำหรับความหมายในขั้นสูงสุด และความหมายในขั้นต่ำลงมา